เฮ้ยอยู่ดีๆผมก็มาโผล่ที่เกาะเกาะหนึ่งซึ่งเกาะเกาะนี้ก็เป็นเพียงแค่เกาะเล็กๆที่มีเพียงต้นไม้ห้าต้นทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยชีวิตกูคลิกที่ต้นไม้ก็จะเป็นการตัดต้นไม้เคาะที่ก้อนหินก็จะเป็นการทุบหินแล้วพื้นตรงนี้พื้นตรงนี้ทุบไม่ได้ในขั้นตอนแรกนั้นผมจะต้องทำการปรับภูมิประเทศให้เหมาะสมกับการดำรงอยู่อาศัยของตัวผมและนี่มันคือ แพะและแกะมันชอบกินลาดิสเอ่อเราจะทำอะไรต่อไปล่ะ ขุดดินสิ ไม่ได้อ่าผลโอ๊ก เนี่ยแหละปลูกอ่าปั๊บ ปั๊บอืม อืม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 อ้าวหมดกด spacebar แล้วมันจะมีอะไรก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมาลองดูซิอ๋อวางเกาะ เออแล้วอะไรเนี่ยนี่คือก้อนหินหรือเปล่าไม่รู้ว่าทุบก่อนทุบต้องใช้หินในการทำธุรกิจต่างๆน่าจะทุบได้ไหมทุบได้ว่ะ อือหือได้ stone มาโอเคเข้าใจแล้วมันเหมือนกับเกมอันนั้นเว้ยที่มันแบบสร้างเกาะไปเรื่อยๆอ่ะ ลักษณะเดียวกันเลยเอ้ยนี่เราก็ทำงานมานานแล้วนะเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าหิวแล้วสิสงสัยเราจะต้องหาอะไรหม่ำซะหน่อยแล้ว แดก radish แล้วกันแดก นะแดกหรือเปล่าเนี่ย แดกหรือปลูกวะเอาปลูกเฉยถ้ากินกดอะไรอะชึบเอากินไปแล้วเหรอแล้วก็ radish พวกนี้ต้องการน้ำ เติม อ๋อเข้าใจแล้วต้องลดไหมเนี่ยพวกนี้พวกนี้ไม่ต้องลดเพราะว่าพวกมันไม่ต้องการน้ำกด spacebar แล้วซื้อเกาะต้นไม้สังเกตดีๆว่ามันจะแบบพื้นมันจะคนละสี ผมจะต้องทำสลับไปมาเว้ยจะได้สวยๆเอาล่ะเดี๋ยวผมขอตัวตัดต้นไม้แป๊บหนึ่งตึ๊ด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 ดินคนละส่วนไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่า spacebar แล้ววางเกาะหินมา อ่าคนละสี อย่างสวยเฮ้ยทำงานมานานแล้วนะเหนื่อยเว้ยขอกินน้ำก่อน ตักน้ำทะเล เอ้านี่มันแก้วไม่ใช่เหรอ อ่าตักน้ำเค็มมาได้แล้วกินน้ำเค็มบ้าดาเออเดี๋ยวเดี๋ยวกิน radish ก่อน อืม เออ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  เอ็มเว้ย เฮ้ย
เบ้หวัดดีมนุษย์
หวัดดีฉันต้องเลี้ยงแกใช่ไหมเนี่ย
เออจะกินกูก็ได้ฆ่ากูเลยถ้ามึงทำได้มึงจะได้รู้ว่ากูเป็นตัวอะไร
ฉันอยู่บนเกาะนี้คนเดียวอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดาย ถ้าฉันฆ่าแกไปฉันคงต้องอยู่คนเดียวฉันสามารถแดก radish ได้ไม่เป็นไรเกาะต้นไม้ทำไงดีล่ะ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่อยากวางให้แบบสีมันอยู่ใกล้กันจะว่าไปต้นไม้ไม่โตเลยนะ
เฮ้ยโนตอย่าโหมงานหนัก
ขอบใจนะ แกมันช่างเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
ไม่ต้องมาตอแหลเลย
spacebar แล้วก็วางตรงนี้จะไม่ยอมให้สีเดียวกันได้อยู่ด้วยกันนี่คือความภาคภูมิใจของผมในฐานะจิตรกรจำเป็น
โอ้โหมนุษย์สุดยอด
แน่นอนหัวใจศิลปะของฉันน่ะมันเด็ดเดี่ยวเสมอเดี๋ยวนะเกมนี้มันน่าจะ craft ได้หรือเปล่ากด Tab ดูของ spacebar สร้างโลก Tab เออนี่ไง
มึงเล่นโดยไม่หาข้อมูลเลยขนาดอยู่ในเกมมึงยังไม่ดู
สร้างเกาะมาซะใหญ่โตยังไม่ได้ craft เลยเอ่อเหมือนว่าจะขาดแผ่นไม้หรือเปล่า แผ่นไม้ใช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 ้อันนี้ ทำมาดีแล้วก็โต๊ะ craft ไม่ได้อีกอันหนึ่งน่าจะได้ละมั้งเรียบร้อยโต๊ะ craft โอเค วางโต๊ะ craft เรียบร้อยก่อนที่ปีศาจจะมาบุกบ้านผมโต๊ะ craft สามารถ craft ของเพิ่มเติมได้ทำ potion ก็ได้ทำระเบิดก็ได้อืมไม่รู้ว่าก้อนกลมๆเนี่ยมันคืออะไรเว้ยแต่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นถ่านจะใช่ไม่ใช่ยังไงก็ยังไม่รู้แต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่าต้องการจะทำเตาหลอมเตาหลอมนั้นจะใช้หิน เออเรียบร้อยอ่าใช่จริงด้วยว่าแล้วเชียวว่าคือถ่านใช้ไม้ในการทำถ่านนะใส่ไม้เข้าไป แล้วก็เลือกถ่านใช่ไหมใช่สิขาดอะไรอีกอะแล้วนี่ผมจะทำไฟอย่างไงวะโอ้วุ่นวายเหลือเกินนานี่สามารถเลือกไบโอมได้ไบโอมแรกที่จะเลือกเลย คือไบโอมทะเลทรายเอาไว้ตรงนี้ป่ะ แล้วก็ไบโอมเขียวชอุ่มเขียวจืดจางเขียวชอุ่ม เขียวชะอุ่ม ชะอุ่ม ทราย ทรายไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้เรียบร้อย
เฮ้ยนุชเราเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่
สวัสดีนะ เกาะสวรรค์ยินดีต้อนรับทุกคนอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่สามารถเอาไม้เนี่ยมาทำเป็นเชื้อเพลิงไฟแอบกูเลือกไม่เป็นเมื่อกี้เอาน้ำเกลือมาต้มได้เป็นน้ำเปล่า สดชื่นคลิกที่คำว่าถ่านแล้วไม้เนี่ยมันจะไหลเข้ามาเองเออ สำหรับไฟ ก็คลิกที่คำว่าไฟเฮ้ยเดี๋ยวมึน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  <laughs> สำหรับการเติมเชื้อไฟเนี่ยให้คลิกตรงไม้มันจะแบบผสมงงๆอ่ะทำไมมันแบบไม่ลากเข้ามาเลยวะลากวัตถุดิบเข้ามามันน่าจะแบบเข้าใจง่ายกว่าแต่ว่าไม่เป็นไร ของแบบนี้อยู่ที่การปรับตัวเอานี้ออกไปโอ้ยอะไรวะเนี่ยกูทำอะไรวะโอ้ยงงแล้วทำหินทำไมวะงงถ้าคลิกเลยมันจะเป็นการสร้างทันทีอ่ะเอาเป็นว่าทำกล่องสมบัติก่อนแล้วก็วางกล่องไป แล้วก็เก็บของหินทิ้งได้ไหมอ่ะเอาทิ้งแล้วเหรอเร็วจุงผลโอ๊กเก็บไปเดี๋ยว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 หิวน้ำ แล้วก็เอาน้ำเกลือมาต้ม ปิดถ่านไปอ้ายไม่ได้จะทำถ่าน จะผ่านคืนที่สองไหมเนี่ย จะทำ torch ก็ไม่ได้ โอ้ยปวดหัวลดน้ำให้ radish ก่อน torch จะต้องใช้ไม้ อ่าได้ไม้มาละ แล้วก็ทำคบเพลิง ได้อันเดียวอีกเอาไม่เป็นไร เอาปักไฟไว้ก่อน เฮ้ยคนจะปักไฟไว้ตรงกลางเว้ย ใช่ oh my god monster กำลังจะมาวันที่สี่ในวันที่สองเองนะ ใจเย็น กูยัง craft ของไม่เป็นเลยเนี่ย แบะแบะฉันขอโทษ ฉันจำเป็นต้องกินแก เอาทุบไม่ได้อีกอ้า กูตาย คือผมคาใจตรงเนี้ยทำไมผมยกเลิกไม่ได้ ปุ่มกดมันก็มีแค่เนี้ย D A W S E S C Tab Space Bar H H Achievement มันไม่น่าเกี่ยวอ่ะ มันเกี่ยวมันเกี่ยวอะไรอ่ะ ตาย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  ผมสงบจิตสงบใจสักครู่แล้วผมก็คิดขึ้นได้ว่า ไอตัวที่มันเรืองแสงเนี่ย คือมันจะบอกว่าเออเนี่ยคือสิ่งที่เรา craft ได้ มันไม่ได้กำลังจะบอกว่าเฮ้ย ถ้ามึงคลิกสร้างแล้วจะเป็นอันนี้ทั้งหมด ผมร้อนลนไปเองนี่ไง เออ จบแล้วเนี่ยโธ่เอ้ย เฮ้ยบางทีผมก็เบลอนะ เสียดายเวลาไหมเนี่ย ผ่านไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย มัวคิดอะไรที่มันงี่เง่าก็ไม่รู้
เฮ้ย ไอ้มนุษย์นาโง่
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้เจ้าพวกแบบแดะ กูจะเอามึงมาทำเนื้อแดก เออจะว่าไปยังไม่มีอะไรกินเลยนะ อาวุธ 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 ไม่มีอาวุธอ่ะ อ๋อ ใช้เนื้อทำอาหารได้ มันก็ต้องมีอาวุธดิ หินเนี่ยแหละทุบไม่ได้อ่ะ แปะลงไปทำแบบพวกรั้วได้ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่จุดหมาย โต๊ะเครื่องมือ แปะลงมา นี่ไงล่ะ ทำมีดก่อน แบะแบะฉันขอโทษนะ
นุชเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะ
ฉันต้องการเนื้อแก ไม่งั้นฉันจะตาย โอเค ทำเนื้อ
เฮ้ยนุชใจเย็นนุชอย่านะ
กินดิวะ อร่อยอร่อย เอาแหละ ตอนนี้ผมก็เติมเนื้อเรียบร้อย สิ่งต่อมาที่จะทำก็คือน้ำ เอาน้ำเกลือมาต้มกับไฟ มันก็จะได้เป็นน้ำเปล่า ซอยน้ำ ว้าววันใหม่มาแล้ว เอาไบโอมเขียว แปะตรงนี้พอไม่สร้างเพิ่มแล้ว แล้วนั่นมัน dungeon หรือเปล่านะ ไบโอมป่าไผ่ มีทานุกิด้วยเหรอ แล้วก็แปะเรียบร้อย โอ้ เจอคุณแบแบด้วย
เฮ้ยนุชอย่าเลย เพื่อนกัน
แล้วฉันจะอยู่ยังไงล่ะถ้าฉันไม่ได้กินน่ะฆ่าให้หมดเลยทำเตาหลอมเพิ่มแล้วกันทำไมมันแบบวางของจากช่องเก็บของไม่ได้วะทำไมจะต้องแบบให้มาอยู่ด้านบนก่อนตลอด เหนื่อยนะรู้ไหมอ่าตักน้ำเรียบร้อยเฮ้ยเริ่มเล่นเป็นแล้วว่ะคือระบบคราฟของมันต่างจากชาวบ้านนิดนึงผมก็เลยแบบยังไม่ชิน อันนี้ก็ทำอาหารป่ะ อันนี้เติมไฟป่ะ อ่าเริ่มเล่นเป็นแล้วว่ะโอ้ยหิวไม่ไหวแล้วขอซอยหน่อย อร่อย อร่อยเว้ยอ่าในที่สุดผมก็รอดตายแล้วทุกคนขอบคุณสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งมวลในโลกนี้ที่ทำให้ผมรอดชีวิตแล้ว radish นี่คือมันกะจะไม่โตเลยเหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าโต แต่ว่าสิ่งที่ผมจะต้องทำเลยนั่นก็คือ pickaxe แล้วก็เอา pickaxe เนี่ยแหละมาขุด radish อ้าวใช่จริงด้วยได้ radish มาเพิ่มพอถ้าเกิดว่าใช้หินก็ทำให้ได้ radish เหมือนกันนานี่เอาแหละขอกินเอ้าปลูกเฉยเลยกิน radish ก่อนงำงำ radish นี่มันดีจริงๆเลยได้ทั้งเนื้อได้ทั้งน้ำเอ่อสิ่งที่จะต้องทำอย่างต่อมาเลยนั่นก็คือรั้วเพราะผมสันนิษฐานว่าปีศาจจะมา ไม่สันนิษฐานน่ะมันบอกอยู่แล้วว่าปีศาจจะมาเอ่อก้อนหินเนี่ยคือกากสุดแล้วเก็บไปได้เลย แต่ว่าก้อนหินก็ทำได้หลากหลายเออ stick มาแล้วก็ขวานเออ พอครับเป็นแล้วมันก็เริ่มสนุกแล้วเว้ย spear เอาดีป่าวะเอาก็ได้ขาดแท่งไม้อาจัดมาแล้วก็ spear เรียบร้อยพอใช้ขวานตัดต้นไม้แล้วก็แบบง่ายขึ้นนะทุกคนสิ่งที่ผมจะต้องทำให้เร็วที่สุดนั่นก็คือการทำรั้วโอเคเดี๋ยวผมจะทำบริเวณแถวนี้เป็นบ้านแล้วกันดังนั้นผมจะต้องแบบเคลียร์พื้นที่โดยรอบรั้ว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 ทำรั้วหรือว่าจะทำผนังเอาอะไรดีวะเอารั้วก่อนแล้วกันมันจะใช้แผ่นไม้แล้วก็จะใช้ท่อนไม้อ่ะจัดมาแปะ แปะ แปะ นานี่ ไอ้เจ้าหินโสโครกชั้นต่ำกล้ามาขวางทางอารยธรรม อันรุ่งเรืองของข้าแล้วก็ใส่ประตูเข้ามา อ่า เปิดเข้าเปิดออกได้เว้ยเฮ้ยแต่ว่าไม้หมดทำไงดีไม่อยากได้รั้วต่างสีอะลงไปได้อยู่นะ อ๋อทำไงอะ น่าจะใช้ pickaxe ขุดมีการลงเหมืองด้วยอ่ากลับก่อนแล้วกันมันมืดผมจะทำ biome น้ำแข็งด้านบนแล้วกันแมะแมะ แมะ จากเริ่มต้นด้วยเกาะโง่ๆเกาะเดียวตอนนี้บ้านของผมก็สวยงาม นานี้แหมโผล่มาเร็วจังอ้าวเงิบดีครับอย่างนี้โอ้รู้ว่าเอาไม่อยู่แสดงว่าน่าจะต้องแบบทำเป็นผนังเว้ยโอ้ my god เออทุบปะทุบปะเรียบร้อยเคลียร์ไปได้หนึ่งตัว โอ้มันต้องมี potion แล้วแหละแบบเนี้ยชับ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 เรียบร้อยไอ้เจ้าตุ๊กตาหิมะ snowman โอ้เจ้ามนุษย์แกจะมาชนะอาเฮือเฮ้ยกระจอกนี่หว่าไอเราก็นึกว่าจะเถื่อนกว่านี้นี่ขนาดเป็นแค่ดาบระดับเริ่มต้นเองนะเนี่ยพวกแกก็ยังไม่สามารถ เอาชนะฉันได้ สำหรับตรงส่วนนี้ผมจะเว้นไว้จะไม่เติมบล็อกเพราะว่าผมจะได้แบบไม่ต้องเดินไปตักน้ำไกลโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม